สวัสดีครับวันนี้วันที่14เดือน12 2567 EP ที่24ครับบัดนี้เป็นวันที่14ทธันวาคม2567เป็นวันที่24ที่ข้าพเจ้านายเปรมยศกันล้อมขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษตและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอากขรา,าพรยัญชนะในบทสววอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาตะมันตาจากกะวาเีสสอัตตากันฉันตูเทวตาตามธรรมังมูนิลาจันสะสุนันตุสักขะโมคะทางสักเคกาเมจ่าลูเปสิริสิขาระตเทจันตระขิเควิมาเนทีเปรัตตาจากาเมจะตูวะนะหะขะณะนีขะเห วัตุสมิงเกติภุมมาจายันตูเทวาชาลทะระวิสเมยันขาธรรมธรรมภะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะละจานังสาธโวเมสุนันตูธรรมมาวะสานาการอายมภะทันตาธรรมมาวะสานาการอายมภะทันตาธรรมมาวะสานาการอายมภะทันตา บทท, PI, function, ท,ที่สองบทสวดนมัสการพุทธเจ้านรโมตสาพระควโตัวขนาโตสัมมาสัมพุทธสานรโมตสาพระควโตัวขนาโตสัมมาสัมพุทธสานรโมตสาพระควโตัวขนาโตสัมมาสัมพุทธสาบทตสวดที่สามบทสวดไตรสอนคมพุทธังตระนังกระฉามิธรรมังตระนังกระฉามิสังฆังตระนังกระฉามิตุติยมปิพุทธังตระนังกระฉามิตุติยมปิธรรมังตระนังกระฉามิ ตัตียมปิสังคังตระนางกจามิตาติยมปิวุทธังตระนางกจามิตาติยมปีทำมังตระนางกจามิตาติยมปิสังคังตระนางกจามิบทที่สี่บทสวดสัจจะ กิริยาคาถานาทิเมตนางอัญังพุทโตเมตนางวาลังเอเตนะสัจจะช้าเวนะโหติเมโหตุสัปปะตานาทิเมตนางอัญังธรรมโมเมตนางวาลังเอเตนะสัจจะช้าเวนะโหติเมโหตุสัปปะตานาทิเมตนางอัญังสังโฆเมตนางวาลังเอเตนะสัจจะช้าเวนะโหตุ โหที่เมโหตุสัปปะาโหที่ห้ามหาสมัยสูรเอวันเมตูตังเอกังสามายังปะกวาสักเกสุสิหาระติกปีลาวาสมิงมหาวนเนมหาตาพิขุสังคณะสังทิปาจะเมเดหีพิขุตเตเเหาาิตัปเปห์วะอรขังเตหิทะตะอิจะโลจะทาตูหิเทวตาเย ภเยนะสานิปาติตาโหติพระกัวันตังทัตนายะปิขุสังฆาจาอ,ะ,าอจะตาโหจตรุนังสุทาวะสักการิกานางังเทวนางเอเตเท้าโหติยังโขพระควาสังเกสุวิหะรติกาปิราสมิงมหวเนมหาตาตปาติขุสังฆเนสัตติปัญจมะเตหิปิขุสตเตหิตปเปวะ 阿拉หังเตหิทัสาหิจะโลกาทาตูหิเทวตาเยวุเยนะสันนิปะตะตาโหติพระวันตังทาสานายะพิโุสังฆาจายันูณะมะยามปิเยนภะระกวาเตนุสังกะเมยามะอุสากะมิตวาพระกวะโตตันติเกปัญจากเกคาดาอาเยยามาตี อะาโขตาเทวตาเยยะตาปิมาณะภาลาบุริโสสมัมิจิตังวาบาหังปะเยะยะปะสาติตังวาบาหังกะมิเยยะเอวะเมวะสุทะวาสุเตสุเดวะสุอัตตาหิตาพัะวะโตปุตโตปาลุระอะโตอะขะโถตาเทวตาพัควันตัง อะพิเทวตาเอกามันตังอะติโตเอกามันตงังติตาโคเอกาเทวตาภาควะโตสันติเกอิกมังคารังอาภาสีมหาสัมมาโยปาวะาสะนะตมิงเทวากาสาัมะขาขตาอาคาตามาอิมังกาะมะสัมยังทาขีตายะอะปาราจิตะสังทันติอาตาโค อาปาลาเทวตาปะกวันโตสันติเกอิตังคารังอาปาสิตตระพิขโาวุสามา,าทะหังโสจิตังอาตะโนอุชุกะมะกังโสสาระเทวะเนตานิขเนะเอวาอินสียานิรันขันติปัติตาติอาตาโขอาปาลาเทวตาปะกวรโตสันตินเกอิมังคารังอาาสี เวากีลังเฉตวาวปากีลังอินทาีลังโอจะจจามะเนชาเตจารันติสุตาวิมาลาจากุตามาสุทันตาสุสูนาคาติอาตาโคปะอาปาลาเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาลังอภาสีเยเกติพุธังสนังคาตาเสนเตคะมิสันติอปายะปูมิงปหายะมนุสังเดหังเทวยะ ปาลิลุเลสันตีตีตอาตาโภะคะวาพิ่ครูอมันตาสิเยยุเยนะพิฆเวทาสาธุโลกาตาตุโสเทวตาสันนิปาติตาโหติตาภะคะตังาตาตานายะพิ่คูตังกาจะเยปิเตพิฆเวอนุหูอตีตามะทานังอรหังโตสัมมาสัมพุทธ,ธา เตสามปิภะคะวันตานางเอตตาบารามาเยวะเทวทตา,าสันนิปปติตาอาระอะเหสุเยยะถาปิไมหังเอตตาหิเยปิเยปิกเวภาวิสันติอานาตะาะมนานังอะระหังโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสามปิภะคะวันตานางเอตตาบารามาเยวะเทวตาสันนิปปติตาภาวิสันติ เยยาตาปิไมหังเอรงเอระอิอาติกิสามิพิกเวเทวยากานางนามิกิตติสามิพิกะเวเทวยากานางนานามิทิเตติสามิพิกเวเทวยากานางนามามิตังสุนาตาสาธุกลางมานะสิกะโลตาตาพิสามิเอวังวันเตติโหเตพิกุภะขวะโตปัตโต ภาควัตเอตทะทะโอจะสิโลกะมานุกะสามิยะติกุมมาตะทาะสิตาเยสิตาสิวิคัมพลังป่าหิตาตาสะมาหิตาปูตุสีหาวาสีดีนาโอมะหะสาพิสามปุโนโอทาตามะนุสาธุทาวิปสัสน,นามานาวิสาวิโยปัจจตทะเต อันวานีวากาปีละวะตะเถตะโตอามันตะอิตัตตาสาวเกเสรณีละเตเทวากายาอภิกันตาเตวิจานะพิกโวเตจะอัปะกะมะกุลุมตุตะวาพุทธะตาสตานังเตสัปปะตุระหุยานังอะนุอะมะนุสานะทัสสานังอะเปเกสับบตังมัตตังขงสัง อาตังสะตะลิงสาตังอาเกสหาสานังอมะมนุสานะมัตสุอะเปเกนันตะมะทักปุตติทิทสาสัปพาปุราอะาุตันจะสัมปังอะปิยายะวะวะกิตานะจกักขุมาตะโตตะโลอามะยิสถาสาวะเกเสรณีระเตเท,เทวยาอาพิกันตาเยภิ ชาณาตพิกโวเยโหหางอิตายิตามิคิราหิอนุบุปัสโสสัตตะจะหาสาวะยะขากุมมากาปีลาวาสตา,าอิที่มันโตทูที่มันโตวันนาวันโตยันจะยะาสาตสีโนโมดามานาอาพิกามึงพิกุนังตามีติงว่านางัง สะสะหาสาเอมาวตายะขานานะตะวันที่โนอิที่มันโตชุที่มันโตวันหน้าวันโตยะสะสีโนโมดามาอาปีกามึงพี่กุณางสะมิติงว่านางอิเจเตโสพระสะสะหันสายะขานานะตะวันที่โนอีที่มันโตจุที่วันโตวันหน้าวันโตยะสะสีโนโมดามาอาปีกามึงพี่กุณางสะมิติงว่านาง เวสามิปัจจตะตตายาคานานะตะวันทิโนอิทิมันโตทุติวันโตยันานมันโตยัสสาสีโนโมดามานอาอัิกามึงพี่กุนางสามีติงวานังกุมิโรลลาชากะอิกโกเวปุาสะนิเวนนะตนางิโยนางตถาสหาสังยักขานางปาลิปุ าสติคุมบิโลราชากาหฮิโกโสปาคาสัมมิติงว่านังปุรินมะจ่าอิทิอิสังราชา,าตารัตโตปะสสาสติคำธรรมานาังอาภิปติมหาราชายะสัตติโสปุตตาปิตาสาัสสะภควะโตโวอิทามานามาอังภาราอิทิมันโตสุทิมันโตว,วันนาวันโตยะสะตติโน โมรามานาะปิกาเมึงวิคุณังตะมีปิมงมานังตากีนางจ่าอีตังลาจังวิสุโถตัสสะสาสติกุมปังดานางอภิป,ปติมหาราชายสันติโสปุตตาปีตัสสะพระกะโวอินทะนาม,ามังหังภาลาอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนามันโตยะสติโนโมรามานาะภิกาเมึงวิคุณังตะมีปิวงวานังบาจิมันจะ อีสังราชาวิปูปปะโหปะสาสตินาคานาังอธิป a ติมหาราชายักังติโตปุตตปิตัสสะปะหะโวอิทาน,นามะบางหังบาลาอิธิมันโตชุติวันโตวันนามันโตยะสสิโนโมธามานาอภิกามึงพิคุนางสามิติงวะนางปุตตาลังจะ ทางราชากูเวโลตับปะสายติยักขาอาทิปติมหาราชายาสาศิโสปุตามิตัสสะภาหาโวอินทานามามหังพะลาอิทิมันโตชุดทิมันโตว,วันหน้ามันโตยาสาติโนโมทามานาอภิกามึงพี่คุณังสะามิติงว่านังป <c oughs> ุริมาติทาตาโท นัตโตทักิเนนาวิโมหกโกปัญจิมนานะวิรูปกโขุเลวอุตตาลังคิสังจัตตาโลเตมหาราชามัญจตตาตุโลทิสาทาะะละมาณาอติสุวานากาปิละวะตะเวเอสงมายาวิโนอาสาอาโควันจานิกาสะถามายาบุเวนตุเวเวนตุวิตูจะวิตู โตสานาจันทะโนกามะเสโทจะอิน,นุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวะสุโตจะมะตาลิจิตะเนโนจะคำธรรมโพนโพราจะชโาชานะสภาอาคูปันจะสีโขเจวะติมพาลูสุริยะสัจฉะเอเตจัญญาตาชาโนสับปะาอา,าหาราภุ โมตมานาอภิกามึงพิคุนางตามิติงวนานังอาถาคูนาขาปานาคาเวสาราสาหาตันจาักการกภาะตะลาอาคูยาปายาคาสาหายาติพิยามุนา,าตะะทตาลตาจะอาคูนากายตะส,สิโนโเอลาวะนมหานาโคโสปาคาสะมิติงวนานังเยนาคาราเชตาหาสาหา สันติทิพาทิพชาปะกูอิสุทาทะจักูเวหายะเตวะนะมะจะกปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสนามังอาพิยันตาธานาคาราชาณมาสีสุปนันนะโตเขมะมะกาสีพุทโตสังหาวิวาจาหิอุปะหายันตานาคาปุปันนาสาลานะมังสุพุทธัง จิตาวะชิลหะเทนะสะหมู่ตังอสุราสิตาพาะโลวาสาวะเซเตอิจิมันโตยะสะสีนโนกาละกันชามหาสิมาอสุราธานเวตะสาเว,สาสาสาวปะจิตุสุจิตติจะปะหาราลาโทนะนุจิตงหาสะตังจัอะลิสุตานังตัเบเปเวโลจะนามกายัน,นะหิวาภะลิงเตนัง ลาหูปังทะามุปาคะมุมทะมโยทานิพันทันเตปิคุนางสะมิติงวานังอาโปจะตาเทวาปะทวีจะเตโรวาโยตะทาขะมุวาลุนาวาลุนาเทโวโสโมจะยาสสาพระเมตตากรุณายาหิกาอาคูเทวาญาสติโนงคสัตติทัสตากายาสัพเพนะ นะตะวันที่โนอิติมันโตจูติมันโตว,วันนามันโตยะาสตาีโนโมทามานาอาปีกามืองพิขุนางระมีปิงวานางเวณทูลจะเทวาสาหะลีจะสหะมาจะทุเวยามาจันทาสุปะนิสาเทวาจันนาก,กูปุละกะิตาสุริสุปะนิสาสุสาสุลิยะ มาคูปุรักกิตานณกาตานิปุรักกิวาอาคูมันทะพาลาหากาวาสูนางวาสะโอเสตทสักโปากปาคาปุลินทะโตท,ทสะททสัตเตทะสัทกายาสเปนาณนตะวันที่โนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสาสีโนโมทามาาอาภิกามึงภิกุนางสามิติงวนางอาถาคูจะหาปูเตวาชาลามา ที่สิขาลิวะอาทิกะกะจาจะโรชาจาอุมาบุปพะนิปาสิโนวะลุณาสาหธรรมมาะจาตุตตาจานีจกาสุเรยะโลติลาอาคูอาคูวะจะมิจฉาสัทถาเจตัทธา,ากายาสปีนา,นาตะวันทิโนอิติมันโตสุติมันโตว,วันนาวันโต ยา,าสาติโนโมตามานาอภาิกามึงพิคุนังสามิติงว่านางสามานามหาสามานามานุสามานุตุตามายิทาปะดูสิกาอาคูอาคูมโนปะดูสิกาอาดาคูนาหาโยเดวาเยเจจโลหิตาวาติโนโปา,า,าคะลัขามหาปาลาคาอาคูทาเวยะสันติโนติ ตาสาเทท่าสตากายาตเปมานะตะวันทีโนโอิติมันโตจุดิมันโต,ดดนตวันนามันโตยาสาสีนโนโมทามานาะพิกามึงพิคุาังสามิติงวานังสุก,กา <c oughs> กะลุหาอาลุนาอาคูเวคะนาสาอาหาโอตะตากังหาปาโมกาอาคูเทวาวิจักกนาตธรรมตาหาลาาาะกาชามิสกา จะยาสะสีโนฐานะยังอาคาปะชุโนโอยอิสาอภิวะตเเติจะเสตจะเสตากายาสาเพนานัตะวันที่นโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโต,นตายะาส,าสีโนโมดามานอาอะพิกามึงพิกุนังสามิติมวานางเคมิยาอุตตสิยายามากันตากาจะยะสีโนลัมพิตากาลามาเสถา โตินามาจาเอตวานิมานาหลาติโนอาคูตาถาคูปาลานิมิตาจาัสเทตตาตา,ากายาสัพเพนานาตะวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโต,ววานานตยะตสีโนโมตามานาอาภิกาเมืองวิกุนังตามีติงวะนางสาธเตสาวะนิกายาสัพเพนานาตะวันทิโนนามันวะเยนะ อาคันโชนเยจังเย <c oughs> าทาติสาสาหปาสุตชาติมะกกีลังโอติตนะมหะาสวังตาเขโมคาตาตานาคังจะดทางวะอาตาติตังสุคุมมาปาลามโตจะปุตตาอิจิมันโตสาหสานังภุมมะโลอิตโตจะโลปาคาตาตามิงว่านัง สหภาพมราพรมโลกานังมหามพรมทัตติตาติอุปปัปันโนสุจิมันโตภิมากายโยยะตสติโสทะเลเตทาสาธาอิทาราอาคูปัจจะกะเวตสวะตินโนเตจังสันจะมาตโัโตอาคาหาฮิโตปาริวาฮิตโตเตจะเปสะเปอาพิกันเตสินเตเทว,วาสะพรมมะเกมะลาเตนาอาพิกามิปัจจักัง หาสามันตะยังเอตังอันตะหะสัมปะตะทาราขะนาผันทะมัตตุโสมันตาปะริวาเทะนะมุโวมุจิตะโกจินางอาิตังตะถามะเหโตโนกันหะเสนังอะเปเสนางอันตะติโกอะเสนางอะเปยิปานีตาลามาหาจักตาลังกะตะวาพระระวังยะถา ว่าปูสโกมาโกทะนัน,น,นโตสะวิตุกโกทตาโสปัจจุทาวติสังกุโตอายะสะวเสตักตะสพังอพิยายาวะ,วะวะขาตินังจากุกมาตะาโลอามันตาิสัทธาสาวะเกเสรมนีละเตเทละนาอาภิกันเตเทวิจัตานาพิกขโวเตจากอัปะมากะลุมสุตวาพุทธัง ส,สารนังวีตะละเหหิปากามุงเนสันโลมันปิอิชายุงสป,ปีวิตะสังฆามาอาภาติยะสะสีโนโมทันติตาหาพูเติสารกกาเตชาเนสุตาเติ